สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคุณเป็กรถสวยครับ วันนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ Commuter นะครับ EP ที่ 4 แล้วครับ วันนี้ครับผมจะพามาชม Commuter นะครับ เป็นรถปลดประจำการจากการไฟฟ้า PEA นะครับ เป็นรถ Commuter ปี 2017 นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ครับพิเศษตรงที่เลขไมล์น้อยที่สุดในแก๊งนะครับ มา 11 คัน คันนี้เลขไมล์น้อยที่สุดเลยครับ เพียงแค่ 89,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ครับราคา 739,000 บาทนะครับ ใครกำลังมองหารถตู้ Commuter นะครับ โฉมนี้สวยงามน่าใช้นะครับ รถ standard นะครับ สภาพเดิมๆ มีไม่เดิมก็คือตัวเบาะนะครับ เราปรับจากเบาะธรรมดานะครับ เป็นเบาะ VIP แบบ 3 แถว 3 ที่นั่งนะครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับ ใครกำลังมองหารถนะครับที่ สามารถบรรทุกนะครับ คนในครอบครัวนะครับ ผู้โดยสารจำนวนเยอะนะครับ เด็กคนชรานะครับ นั่งสบายแน่นอนเบาะ VIP ครับ เอาไปใช้นะครับ หรือใครต้องการเอาไปใช้ในเรื่องของ การพาณิชย์นะครับ เรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยคันนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับ ประหยัดกว่ารถป้ายแดงเนี่ยครับ 5-6 แสนเลยนะครับ คันนี้ติดเบาะ VIP ให้เราด้วยราคาเพียงแค่ 739,000 บาท รถวิ่งไปแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ รถปลดประจำการจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ข้อดีของรถปลดประจำการนะครับ คือ เขานะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะครับ ตามเลขไมล์ตลอดนะครับ ท่านนะครับสามารถไว้ใจได้นะครับ ว่ารถทุกคันนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นำเข้ามานะครับ เป็นรถมือ2เกรด A แน่นอนนะครับ เรามีทีมงานจัดซื้อนะครับด้วยประสบการณ์นะครับ จากบริษัทกว่า 23 ปีครับ คัดรถสวยเกรด A นะครับ รถทุกคันไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยเปลี่ยนสีแน่นอนนะครับ แล้วก็ทุกคันนะครับ จะไม่มีร่องรอยการชนหนักนะครับ จะมีรอยถลอกนะครับ รอยการใช้งานตามปกตินะครับ รอยขนแมวปกติ ซึ่งตรงนี้เรามีทีมงานมืออาชีพนะครับ เก็บงานให้นะครับ เรามีทีม service เก็บงานให้รถทุกคันนะครับ อย่างคันนี้ครับ เราเพิ่งเข้ามานะครับ เมื่อวานนี้เอง เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาด ยังไม่ได้เก็บงานเลย แต่ผมนะครับ ด้วยความจริงใจผมเอามาให้พี่ๆนะครับ ดูก่อนเลย เพราะ มันมาเร็วไปเร็วครับ อย่างเดือนหนึ่งครับ เราขายนะครับรถตู้ Commuter นะครับ เดือนหนึ่งเกือบ 20 คันนะครับ งวดนี้มันเข้ามาใหม่ครับ 11 คันนะครับ ก็แป๊บเดียวนะครับ ผมเลยรีบมารีวิวนะครับ เดี๋ยวรถคันนี้นะครับ ชงเสร็จนะครับ สภาพก็จะสวยงามเหมือนใหม่เลยนะครับ เรามีการเก็บงานนะครับให้นะครับ นี่ครับรถจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจริง ๆ นะครับคันนี้ ไฟหลังครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ยังใหม่ๆใสๆรถวิ่งไปแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับรถ 4-5 ปีวิ่ง 80,000 ก็คือปีหนึ่งนี่วิ่งแค่ 20,000 เองนะครับ 20,000 กว่าๆครับ ตัวล้อนะครับจะเป็นล้อ 15 นิ้วนะครับ แบบกระทะด้านหลังมีล้อมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ เหลี่ยมมุมรถนะครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ใครได้ไปนี่คุ้มนะครับเอาไปใช้งานต่อได้ชิวๆสบายๆเลยนะครับ วันนี้ครับจะทุลักทุเลนิดนึงครับผมอยู่โรงสีนะครับเป็นโรงที่ เก็บเป็นโกดังเก็บรถที่เพิ่งเข้าใหม่ครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานผมรีบมารีวิวให้เลยนะครับ นี่ครับไฟหน้าใสๆสวยๆเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับสำหรับไฟหน้ามีแค่เก็บงานรอยขนแมวนะครับรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูทางด้านในกันบ้างครับ สำหรับทางด้านในนะครับตัวนี้นะครับมีม่านบังแดดให้นะครับทุกกระจกข้างนะครับทุกกระจกหลังนะครับมีให้เลยนะครับด้านในนะครับก็จะเล่นเป็น ธีมนะครับสีดำตัดเทาอ่อนนะครับตัวเบาะหนัง ทุกตัวนะครับทุก ที่นั่งนะครับจะเป็นสีเทาอ่อนแบบนี้ครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าครับจะเป็นสีดำนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ 3.0 ขับขึ้นเขานะครับบรรทุกคนเยอะๆนี่ครับขับชิลไหลลื่นนะครับเพราะเครื่องยนต์แรงมากนะครับ 3.0 นะครับ ตัวชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นรองรับ MP3 USB นะครับ วิทยุครับคันนี้เป็นเครื่องเสียงของ JVC นะครับลำโพงรอบคันนะครับ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยก็หายห่วงนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับสภาพดีๆเดิมๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับนี่ครับผมอยู่ภายในแล้วนะครับนี่ครับเลขไมล์ครับ 89,000 กิโลนะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับรถปี 2017 นะครับแต่วิ่งเพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเครื่องเสียงของ JVC ครับคอนโซลหน้าสวยใหม่นะครับเดิมๆนะครับ เบาะหนังคู่หน้าก็นั่งสบายมากๆเลยครับเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ 3.0 ครับมาดูทางด้านหลังนะครับที่แจ้งไว้นะครับเป็นเบาะ VIP นะครับ3แถวแถวละ3ที่นั่งนะครับมีที่รองแขนครับนั่งสบายมากๆเลยผู้สูงอายุนะครับเด็กขึ้นไปนั่งเบาะหนังทำความสะอาดง่ายด้วยครับไม่ต้องกลัวเด็กเล่นซนครับทำความสะอาดง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าครับ มาดูในส่วนของด้านในห้องผู้โดยสารนะครับของรถคันนี้ครับ ไมล์น้อยสุดในแก๊งครับ 80,000 กว่ากิโลครับราคา 739,000 บาทนะครับมีเบาะแบบ VIP ให้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวพรมด้านล่างนะครับ จะเป็นพรมกันลื่นนะครับติดมาให้แล้วนะครับเพื่อความสะอาดของด้านล่างนะครับ นี่ครับถอดเอาไปเช็ดเอาไปถูให้มันสะอาดครับก็สภาพใหม่กิฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการชงให้นะครับทำความสะอาดให้ทำสปาภายในนะครับทำสปาเครื่องยนต์ให้รับรองว่าสภาพ หลังจากที่เราชงเนี่ยครับ feel ป้ายแดงแน่นอนนะครับนี่ครับสติกเกอร์จากโรงงานโตโยต้านะครับก็เดิมๆนะครับคันนี้ ให้ดู ด้านข้างนะครับสภาพเดิมๆนะครับตรงประตูนะครับก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับเป็นประตูเดิมๆจากโรงงานโตโยต้านะครับ นั่งสบายมากๆครับอันนี้มีที่วางแขนนะครับ ทุกตัวครับมีที่วางแขนหมดเลย ดูห้องโดยสาร นี่ครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับคันนี้ จะเอามาเป็นรถบริษัทต่อนะครับ เพื่อทำธุรกิจนะครับ หรือเป็นรถใช้ในครอบครัวนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ 3.0 ไปไหนมาไหนขับไกลขับใกล้ ชิลครับคันนี้รองรับได้แน่นอนนะครับ ด้านบนครับสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ มีแอร์ตามจุดนะครับ ไฟก็มีนะครับ เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนครับ รถแค่ 4 ปีกว่าๆนะครับ แต่สภาพแบบนี้ผมถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ วิ่งแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ตัวม่านครบนะครับ ทุกกระจกครับมีม่านให้นะครับสำหรับการบังแดดนะครับ เดินทางไกลเดินทางใกล้เหมาะแน่นอนครับ เราไปดูทางด้านหลังกันดีกว่าครับ สำหรับทางด้านหลังนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับ เรารับประกันนะครับ เรามีทีมจัดซื้อนะครับที่เป็นมืออาชีพนะครับ ด้วยประสบการณ์ของบริษัทกว่า 23 ปีนะครับ เราคัดรถสวยเกรด A มาให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้งานนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ พิจารณาดูนะครับ ว่ารถของเราเกรด A ยังไงนะครับ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่รอชงนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับทำความสะอาดแล้วเนี่ยมันจะใหม่มากๆ เก็บงานแล้วมันจะสวยมากๆเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 739,000 บาท รถวิ่งไปแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ คลิปอื่นๆนะครับ ที่ผมจะนำมารีวิวนะครับ ทั้ง Commuter นะครับ รถเก๋งเล็ก รถเก๋งใหญ่ รถกระบะ รถ Fortuner รถครอบครัวนะครับ รบกวนนะครับ ฝากติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับ ช่องคุณเป็กรถสวยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดนะครับ อย่างวันนี้ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ผมมาถ่ายแล้วนะครับ รถรอชงนะครับ เพื่อความจริงใจกับทางลูกค้านะครับ ว่า เข้ามาสภาพยังไงครับ แล้วก็ ชงเสร็จสภาพมันใหม่ขนาดไหนนะครับ ไม่ใช่รถพลิกคว่ำไม่ใช่รถตัดต่อ ไม่ใช่รถเปลี่ยนเครื่อง ไม่ใช่รถเปลี่ยนสี ไม่ใช่รถจมน้ำมาให้ ท่านผู้ชมนะครับ ดูแน่นอนนะครับ ด้วยประสบการณ์กว่า 23 ปีของบริษัทเพชรยนต์ครับ ยังไงผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กับรถ Toyota Commuter ปี 2017 นะครับโฉม Minor Change นะครับ เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ 3.0 ราคาเพียงแค่ 739,000 บาท รถวิ่งไปนะครับ 89,000 กิโลครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ข้าราชการนะครับ พนักงานเงินเดือนนะครับ เกษตรกรนะครับ อาชีพอิสระ ออกรถได้หมดนะครับ หากสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาครับที่ Line PEK152 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 065-951-3374 ครับ ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ1,000เดียวก็จองได้นะครับ1,000เดียวก็ออกรถได้ เครดิตดี ฟรีดาวน์ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ